สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป่าลุงเบอร์สุโขทุกคน เกี่ยวเขาน้องทรายพี่น้องมื้อนี้รอถารถ รอถารถปั่นมื้อนี้สาวสุนีก็เตรียมถาสิปั่นเขา แต่ว่ารถยังบ่มาเถื่อฮักก็เกี่ยวเขา
ป้าลุ
เกี่ยวเขาซอยน้องได้ไปไห้หนึ่ง
ง ป้าลุ ง
ไห้ที่สองกำลังลุยพี่น้อง แต่เช้าเลยลุยแต่เช้าเอาในลูก เอาไปสบายดีป่ะลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
ครับเทพไทยก็บ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วไปหมู่บ้านเนี่ยเฮียนสามคน ก็ซ้ำว่าบ่ได้เฮียนพี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้บ่ไปมื้อนี้
นี่กะ
ในเฮียนสองคน พอดีละแม่แล้วเขาซะก่อนจังไปเฮียนเฮียนอยู่เฮือนเอา ค่ำมาตื่นมาก็เขียนเทื่อละโตสองโตเฮียนอยู่เฮือนพี่น้องเทพไทยก็ได้ มื้อนี้ก็อันเกี่ยวเขาทาเพราะว่าเขาน้องบ่ทันได้แล้วพี่น้อง เกี่ยวเขาน้องโอบน้องชาย วันนี้ใส่สีแดงเจิดจ้าค่ะ เปลี่ยนจากหน้ามันจืดหลายต้องใส่เสื้อสีแดงมันถึงสีงาม ป๊าดเบิ่งไหนพี่น้องก็อยากแล้วให้แล้วหน้าได้ซิ้วขึ้นจนเต็มหน้า งามงามเขาเพิ่นน่ะก็ได้พี่น้องค่ะ เบิ่งนี่พุ่น พุ่นห่วงเขา งามยังว่าเขานะ งามมะลี ขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง อย่าว่าอู้งานนะ รับบทเป็นตากล้องค่ะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวย
มันสิ
โอ้ มาเกี่ยวเขาวะน่ะ
มันสิไปใส่ มันสิมาเกี่ยวเขาซอยบ่คำ
มาแต่คนงานเพิ่มทองประตู
มายัง เออลงมาอีไว้ ลงมาอีไว้
ไม่ใช่บ๊อบโทรหาอยู่ท่านที่โทรบอก พวกแตงก็อยู่เพื่อนตัวโทรมาแต่ก็บ่ได้ได้ยินแต่บักเสียงบอก
เห็นว่า
เขาโทรหาโตเขา
โตหาเตงกับบ่เห็นเลย
ได้ว่าใจบ๊อบโทรบอก
หน้าบ้านคักแท้
เขาที่เที่ยวขนาด เดี๋ยวอาทิตย์
เออวันที่
อันก็มาถ่ายจ้องคนงานตาอ้ำมืออื่น
โตไม่ใช่อ้ำมืออื่นนั่น
มืออื่นน่ะป้า
อืม
มืออื่นอย่าอ้ำ
คนงานมาน่ะ
บ่ช่วงนี้น่ะคนงานหลาย
ทุกประจักไว้
อ้ำมืออื่นวันศุกร์
คนงานอึด
วันเสาร์คันเข้าไปทางเขาแตกไปทางอื่นเลย
เอาตกลงวันนี้วันหยังกันแท้
ขนาดมันติดพยาธิหน่อยหนึ่งได้นี่เนาะมันจังเป็นสีใบด่างๆหมากจากด่างหน่อยหนึ่งมานี่เนาะเจ๊แม่ชาติเกี่ยวสูเกี่ยวยับลงอีกในกว่าเอาแต่หมากมันเพื่อเฮาก็ได้หน่อยแหละ
โอ้โหจังไดเพื่อน ว่าว่าตั้มมาได้ดิติ
สีต่ำๆก้มเอลเอลต่ำๆแน่
ตั้มกูดิมึงก็ได้เสียค่าเจ็บเอวแล้ว
เฮาอันท้ายทั้งนี้น่ะมันตอบแสงบ่อยากคักปานใด ลงมาเฮ้ยโตบ่ลงบ่ บ่เดี๋ยวว่าสิมาผู้เดียว
เสียเบียร์เพิ่มได้
นี่แต่เต็มเต็มหมัดวันเสาร์วันอาทิตย์จะไปเกี่ยว
เปิดเปิดหากูเลย
มีแต่ดากเต็มกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่พวกดากใหญ่ มีแต่พวกดากใหญ่ ห้วยเอามาแล้วครับเศร้าได้มาแรงกับ ย่อกระสอบข่าวซอย
นี่แหละสามอื่นไปน้ำอ้ามกันจะไง
อืม
แล้วจะจะคน ไปเบิ่งคนงานตามก่อนมื้ออื่น
เอาโหลดเช้าก็เอาโหลดมาแล้วมือเดียว
เส้นสีจองไว้
คะแนนมันสิได้อึดแท้ๆเฮ้ย คนงานนั่น ลุยพี่น้องจ้า เกี่ยวข้าว
กับพี่น้อยยังว่าสิจองไว้ให้
เพราะว่ามันตอบแสงได้อพี่น้องจ้าให้เห็น สิบ่เห็นหน้าเห็นตาชัดปานใด
โตกับหมอเสียง
มาหาคนงาน แล้วก็จองไว้เลยก็แลกกัน ฮะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เดี๋ยววันเสาร์มา วันเสาร์น่ะเต้นสิบ่ได้ไปน้ำเต้นสิมาคน วันอาทิตย์เต้นสิไปจอยอยู่
อ่า
เต้นไปน่ะคุยแต่กูจะไป
พูดดิ มีบ่ เว้าเว้าง่ายๆ คือว่าถ่าทางให้ทางนี้แล้ว เออให้ทางนี้แล้วโตจังไปเกี่ยว
ตามือมือก็มากู้
วันเสาร์เต้นสิ
ตั้งเขาไว้โลดรถปั้นเขาก็ดี เขางูมารอบแรกมาตีโลดก็ยังแรงก็ดี
คันสั่นน่ะบ่ได้คน มันนไว้ก็เจ้าก็ยังเว้าอาแปก็ยังบ่ได้จมอยู่เจ้าคือได้คนงานห้อยข่อยเกี่ยวก่อนหมู่ว่ะ
เกี่ยวก่อนหมู่นะได้
มันบ่แล้วข่อยก็ใส่ให้จนก็เจ้ามืดจนค่ำ เร่งมือเร่งมือสิแล้วแล้ว กินข้าวขาวเศร้าเลยนี่ ว่าแมงมัน แมงมันก็หลายๆได้นี่นะ แมม หนวดแมงมันหลายๆ
อืม
จักโมงเลยเดี๋ยวนี้ รถเฮาก็คือบ่มาจะเถื่อบ่รถปั่นเขาก็ได้ พอดีกับแล้วเขานะเดี๋ยวนี้
ฟังเสียง ฟังเสียง
ได้ไปแล้วระยะเพียงเดียว จังว่ามาให้นี่ก็สวนกลาง
กันบ่ได้กับไปแต่เจ็ด
โยก
เม็ดเขาคืองาม
ไปแต่เจ็ดกับมือใหม่ก็ไปอีก
นับเอาเองเนี่ยเฮ้ย ฮะ
ไป
นวดไปรับจ้างนวด
วันอาทิตย์วันที่หยังวันอาทิตย์เลย
อ่าวันอาทิตย์วันที่ยัง
วันที่สี่
วันที่หาพี่คุณพี่
ฮะ
เมื่อนี้วันที่สองแหละ
เห็นติ
ที่สองพระหัสสามสุกสี่เสาร์หาอาทิตย์จ้า
สามสี่
วันที่สี่เขาไปงาน
โอ้
สิมีแฮงว่าหิวนอนว้าย
งานแฟน
โหเพื่อจะมา
บ่ได้ไปน้ำหมู่แล้วพอสิมา
<laughs> วันน้องแดงจะนอนค้างคืน
ว่าย เดินสายแล้วเนาะ
เดินซ้ายแล้ววันที่สี่นั่นแล้วนอนกลางคืน
พอดีแหละ พอดีแว่วันนโยงเฮ้ย
จักหน่อยนี่ เออปีใหม่
ตื่นมา
ท่านบ่ได้
ออก
แว่เล่น
ไปใช้ยังว่าสิไปนำเออ
เดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยงานยังหลายแหละ งานแต่งงานยังจักหน่อย
ผู้แหล้วยัดเกี่ยวเขาคล้องผู้แหล้วจะคิดได้ไป
อืม เดือนสิบสองนี่มันเป็นเดือนที่สองนี่ได้ไหมเดือนที่เอ็ดนี่จะเก้านะ
คันจะ คันมันว่างมา
แล้วก็งานแต่งแน่งานขึ้นเฮือนแน่ไปเดือนนี้นะงานขึ้นเฮือนกับงานบุญ งานไปเชียงกระเชียงงานกระถินมาแล้วบ่ ไว้
เอาออกพรรษาแล้วก็บุญกฐิน
ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน กูเป็นลมกระเป๋าน้ำเอาเลยเด้อ
กินหรอกหุ่นสุบดี
อืม
หาเรียนตัวเดียวนี่แหละ
สิ
มันคืออ้วน
เที่ยว
ออกงานนะเฮ้ยสิออกงานแล้วลดหุ่น
ต้องรีดหุ้นไว้นะ ฉันบ่รีดบ่ได้เด้ ใส่สูทเก่าได้ได้
ข้าวเช้ายังบ่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพุงจะออก
แย่นพุงออกได้ได้ได้แมงมัน
โอ้ยให้ลุ่มห้าก็ยิงกระยา ก้านสามไปเบิ่งมันพอจามนะ
คันแล้วให้นี่ให้ลุ่มข้าวเดียว
ให้ลุ่มตะเกียวแล่น
เกี่ยวแน่น
มันบ่แล้วก็แล่นเกี่ยว
อืม
เออ
แน่นทาง
ถ้ายามันคือในวิทย์เอาไว้แม่กูบ่ได้เกี่ยวทีละ
จักโมงแหละวางเนี่ยนะ
เปิดละ
มันเบิดเลยเด้
เออนึกว่าเปิดละ
เบียร์ผู้ดีติดลม
ปีติดลม
เราจะกินใหม่ผู้เปิด
กำลังตื่นตานั่นหนึ่งเบิดอ่ะ
เออ หากระสื่นตา ว่าอะไรอยู่น้ำเบียร์อะไรนี่
แล้วสองให้พี่น้องอีกให้
ลุงเอ้ย
ทำมันบ่ได้กินเบียร์
หนึ่ง
เจ็บปวดขี้เราขี้เบียร์เถอะปะ
กันงอยเงี้ยว
น้ำบุหลาย น้ำเหลาน้ำเบียร์บ่แม่นผัวน้ำเหลาน้ำเบียร์
กินแล้วนะความพอเที่ยงพอเงียบ
เขาบอกกินกิน
นั่นแหละ
เข้าลงเท่านั้นได้
เบียร์ก็ได้
จะได้กินแม่กินแม่ก็บ่ได้กินแล้ว
เออ วางไว้หัวลงนี่เด้อโอบเอ้ยยังคือเก่า
อืม
เออ กินเหล้ากินเบียร์ได้มันดีแหละ
เอาเหรอมากินโลด
แซ่บไหมพวกมันเลย
แต่กินเบียร์บ่ได้เริ่มแล้วเริ่มป่วยแล้ว
กินมื้อนะเฮาค้นเข่ากัน
เบียร์ลาว
เจอลุงเจอลุงแดงอยู่ในแคมทางอะนั่งเบรกน้ำเบิ่น
ขันกิน ขันกินร้ายนะห้าจากออกขันกินหน่อยนะแซ่บ เบียร์ลาวค่ะพี่น้อง ว่าตอนมีคนชื่อให้กินน่ะนะมันคือบ่อยาก ไปงานแห้งบ่อยาก
มื้อน่ะ ค้นเข่า
ฮะ
หมอลูกอะ จักเรา
เพื่อนกินเบียร์นะฮะบ่อยากกินเขา
อย่างหา
มากินข้าวพี่น้องบัดนี้
นางงามๆก็
อาหารบานข้าว
ออกก็
โอ้แนวกิน
อาหารบานข้าวเราเปรียบเลยลาบเป็ดต้มเป็ด
มามามาขึ้นมาโว้ย
คนงานน้องกบหลาย
น้ำเบียร์ขวด
หมู่ผัดเมื่อนนะสู
ปานใด
เบิดเบียร์
สาว
สอง
บ่ได้
สัตว์ผัดเมื่อ
สี่หก
เอาลูกบอกอยู่ว่าเอาลูกมาพี่เด้อเอ้ยอยู่มา
อืม
อืม
จับ
เกี่ยวเขาแหละผัดเมื่อป้ากันไปกินจ้ะ ต้องมองนะเลยนี่แต่เขาสิไปต่อเขาโรงเรียนต่อ
บ่าย เออมีแต่เขาจะบอกโรงเรียนแล้ว
มีเชื้อข้อขายข้อคุดพ่อพี่น้องเอ้ย มาได้กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องจ้า
แซ่บแซ่บ
อืม คือบอกคนเช็คงานบักลายไปกินกันน้อยเดียว
ยามกินบ่มีคน ยามเฮ็ดหลาย
ดีแล้ว
น้ำเห็ดละลาย
<laughs> ใครได้เนาะเนี่ย
ใช่เลย
ใช่แต่เทพไทยนะเทพไทย
นะ ไม่ได้ไปอยากกินน้ำเขา
น้องเทพไทยต้องกินอยู่ลุ่มบ่
มันเอาตีนไก่
ตะวัน ตะวันกระเตือน
เด็กไทยอิ่มได้ใจยังไปกินลูกตีนไก่ เออ
ส่งเจ็ดตักท้องเถื่อเพิ่นน่ะ
เกี่ยวเขาแล้ว
เกี่ยวเขาแล้ว
สิบสิบโมงเนาะ สิบโมงป่าย
สิบโมง
แล้วหน้าซ้ำหาย ปั่นเขาต่ออีกพี่น้อง
อืมอากาศหินนี่เนาะ กำลัง
พักงั้นเหรออันพักที่พอเก็บมาหรือว่าพักแพรวพักพักพักผม แทนตีนมาจากบ้าน อืม อิ่มแล้วพี่น้อง
มีเรื่องปั้นปลายปั้นปลาย
อิ่มแล
มาได้ท้ายจะมาก็จะมือหนึ่ง
้ว อืมเทียงก็ห้างห่างเอากล่องก็ได้ เหลือแต่อีตะ
เมื่อพี่น้อง
เหลือแต่ตากล้อง
กินผู้เดียวน้อยกว่าหมู่กินหลาย
หมูนี่เบิดป้าเพิ่นล่ะ
กิน กินนั่นหลายหางบวช
กินลายหางบัว
กินหลายแห้งน้อยหมู่
กินลายหางน้อย
อืม
ซื้อมาแบบนี้อยู่แล้ว
กินลายหางน้อยพี่น้องครับ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องสาวสุพีก็จะได้จบคลิปสำนีเด้อ
เปิดเพลงเนี่ยมันพังมันให้ใครอยู่บนมือ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มันมักม่วน
เมื่อนี้นะ
นั่นก็บวชมันได้
เมื่อนี้ห้าก็ได้แปดหน่วยไข่ก็ได้พี่น้อง
นะ
วันนี้ได้แปดหน่วย
คันแบบว่าคันคุ้นเนื้อนี่เนื้อมันจะช่วย ไข่พันไข่
ของกินกันยังเหลือบักไล่หนึ่งพี่น้อง
พวกไก่พันเนื้อเขาไม่ได้ว่าแล้ว
เกี่ยวเขาซอยน้องเมื่อนี้นะทารถพี่น้องเลย พอดีรถมา พอดีรถมาแล้วก็มาปั่นเขาพี่น้องมาเนี่ย
อ้าวมันอ้วนมันไหน
พอดีแล้วทั้งปั่นเขาแล้วทั้ง
มันไข่กูมือเนาะ
ฮะ โอเค โอเคจ้ะพี่น้องจบคลิปสำเนียงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ
มันเสียพลังงานมันไข่อ้วน ตัวนักตัวเบารุ่นน้องมันกินเถอะเป็นน้ำกินหาง
บ๊ายบาย